สวัสดีค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ดวงการงานของคุณเริ่มเลยค่ะ Eight of Swords ในเดือนของการ มีเป็นเดือนของการตัดสินใจ นะคะ Page of Cup คุณจะต้องตัดสินใจระหว่างลูกค้าเจ้าเล็กกับเจ้าใหญ่ ประมาณนี้นะคะ เรื่องงานที่ แล้วก็อีกนัยหนึ่งคือคุณอาจจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของงานที่คุณถนัด แต่อีกงานหนึ่งก็มีผลประโยชน์มาก นะคะ มันมีเรื่องของอุดมการณ์แล้วก็ passion แล้วก็ในเรื่องของเงินเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจเนาะแต่เอาเป็นว่าในเดือนนี้ค้าขายออนไลน์หรืออะไรก็ตามอะค่ะ มันจะไปในทิศทางที่ดี นะคะ มันจะไปในทิศทางที่ดี ในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีใครบางคนที่เหมือนกับว่าประมาณว่าทำเห็นแก่ตัวใส่คุณอะ ชุบมือเปิบเอางานไปหรืออะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ต้องระมัดระวัง นะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณเองก็จะรังสรรค์งานของคุณออกมา โชว์ผลงานของคุณออกมา ให้เป็นที่ประจักษ์ได้ในทางที่ดีนะคะ ไพ่3ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของ เพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงสังคมจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีเนาะ นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ระวังภาพลวงตาหรือมายาในเรื่องของการทำงานด้วยบางคนจะเข้ามาในเรื่องของ ฉกฉวยเรื่องผลประโยชน์กับคุณมากจนเกินไป หรือเอาชื่อเสียงเครดิตของคุณไปทำให้คุณเกิดความเสียหายในเรื่องของการทำงานได้นะคะ ใครหางานอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้งานหรือเปล่านะคะ ยังไม่มีเกณฑ์นะคะ ก็และในบางคนบางท่านมีงานประจำอยู่แล้วระวังโดนทายออกในบางคนบางท่านนะคะ โอเคอ่ะอีกใบหนึ่งนะคะไพ่ The Emperor บางคนอาจจะทายออกโดนทายออกก็จริงนะ แต่ก็มีงานใหม่เข้ามาเลยรองรับเลย นะคะอ่ะประมาณนี้เรื่องการเงินของคุณเป็นยังไงบ้าง มันจะเป็นการที่โดนขโมยเงินหรือแบบโดนแบบเสียเงินโดยไม่ใช่เหตุ หรือโดนอุบอิบเงินไป หรือบางคนเอาบัตรเครดิตคุณไปใช้ ต้องระมัดระวังเนี่ยโดนแอบเอาบัตรเครดิตอะไรของเราเอาไปใช้นะคะ แต่การเงินโดยทั่วไปก็ถามว่ามีเงินเข้าใช้ได้สะดวกสบายนะคะ โชคลาภล่ะ ยังไม่มีเกณฑ์มีโชคลาภนะมีแต่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเสียเงินนะต้องระวัง นะคะ เช็คเอกสารอะไรของเราให้ดีนะคะ การทุจริตอะไรต่างๆ ต้องระมัดระวังให้ดี แอปเอิบอะไรที่เข้ามาแล้วไปกดเสี่ยงทำให้เกิดปัญหาก็ต้องระวังไวรัสเข้ามาในแอปธนาคารบางอย่างนะคะ ก็ศึกษาดูให้ดีระวังนะคะ อ่ะแต่มันก็ไม่ถึงว่าเกิดความเสียหายมากหรอกนะคะอ้าว เสียหายอยู่เหมือนกัน เสียหายอยู่เหมือนกันนะ โดยตรงเลยเนี่ยไพ่บอกนะคะ ต้องระมัดระวังนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะเรื่องสุขภาพ ร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่ใครป่วยมีโอกาสหาย โดยเร็วๆวันนี้ นะคะอาจจะมีความเครียดภาวะความเครียดภาวะแบบตื่นกลัวภาวะเซ็งๆอยู่บ้างต้องระมัดระวังนะคะ อ่ะต่อไปนะคะชาวราศีมีนเรื่อง ความรักคนโสด คุณจะคบใครคุณคบด้วยเหตุและผลแล้วค่ะต่อไปนี้ สัปดาห์แรกความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง จะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะแต่เป็นคนค่อนข้างมีลักษณะแปลกๆไม่ใช่ไทป์ไม่ใช่สเปคคุณคุณยังไม่เปิดรับ สัปดาห์ที่2ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงจะมีคนที่ถูกสเปคคุณเข้ามานะคะถูกใจมากๆเลยอ่ะไพ่เดอะซันถูกใจมากๆเข้ามานะถูกสเปคทุกอย่างใช้คำนี้เลย นะคะสัปดาห์ที่3ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงคุณกับเขาจะเริ่มสานต่อความสัมพันธ์กันประคับประคองความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆเขาให้ความยุติธรรมกับคุณกับเหตุการณ์เลวร้ายที่คุณเคยเจอมาในอดีตคนคนนี้จะทดแทนให้คุณหมดบางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล สัปดาห์ที่3ความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดีมีการเข้าหาผู้ใหญ่มีการพูดคุยกันมีการพาไปเจอคนสนิทความสัมพันธ์มีการพัฒนาสานต่อ กันไปได้เรื่อยๆแต่เขาค่อนข้างจะงานยุ่งในสัปดาห์สุดท้ายนะคะกับคนใหม่เนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดมีปากเสียงเล็กๆน้อยๆกันได้บ้างต้องระมัดระวังนะคะโอเค คนสถานะไม่ชัดเจนสถานะความสัมพันธ์ของคุณมันชัดเจนมากว่าตั้งแต่แรกเป็น The Lover บางท่านคุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคือความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกต่างคนต่างมีตัวเลือก สัปดาห์แรกความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง สัปดาห์แรกอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาสักเท่าไหร่ต่างคนต่างมีเส้นทางของตัวเองใช้ชีวิตแต่มีการคุยกันบ้างแต่คุณเองหรือคุณเองหรือเขาอาจจะมีคนเข้ามาหาเขานะคะสัปดาห์ที่2ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงเขาเริ่มไปคุยกับคนนั้นน่ะแล้วเริ่มแบ่งเวลามาคุยกับคุณคุณเริ่มสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน นะคะสัปดาห์ที่3ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไง คุณเริ่มเห็นชัดเจนเลยว่าความสัมพันธ์นี้คุณเริ่มมีความสำคัญน้อยลงอะนะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เริ่มไม่มีเวลาให้เขาเพราะคุณเองเริ่มคุยกับคนใหม่นะคะแต่สัปดาห์ที่3อ่ะไม่คุณหรือเขาก็จะมีคนใหม่เข้ามาคราวนี้จะเป็นซ้อน4นะ สัปดาห์สุดท้ายความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง โอเคเป็นสัปดาห์แห่งการที่เหมือนกับ ขอขยายอันนี้หน่อย คนที่เข้ามาหาพวกคุณทั้งหมดอาจจะหายไปหมดเลยสุดท้ายจะเหลือแค่คุณกับเขา แล้วคุณกับเขาจะมีโอกาสที่จะแบบ เหมือนผ่านคนอื่นมาหมดแล้วสุดท้ายก็มองว่ามันไม่ใช่ เขาก็คิดว่าคุณคือคนที่ใช่คุณก็มองว่าเขาคือคนที่ใช่สุดท้ายพวกคุณทั้งสองคนต่างจะกลับมาหากันและกันแล้วก็มาเยียวยากันแล้วก็จะตกลงคบกันค่ะ อ่ะจบสวยนะ คนมีคู่ค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงมันค่อนข้างน่าเบื่อนะก่อนหน้านี้เนาะไม่ค่อยมี passion อะไรแล้วจะมีอะไรก็ชอบพูดทิ่มแทงกันอยู่เรื่อยๆนะคะ อ่ะอันแรกปัญหาเก่าเดิมๆจะกลับมาให้เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ The World สัปดาห์ที่2เขาจะทำงานไกลหรือไปต่างจังหวัดพวกคุณทั้งสองคนจะมีปัญหากันสัปดาห์ที่3ใครแพ้ท้องอยู่หรือ ใครที่ยังตั้งครรภ์มีโอกาสตั้งครรภ์นะคะหรือว่าอีกนัยหนึ่งก็คือว่าถ้าเขามีลูกติดลูกของเขาจะเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ทำให้คุณต้องห่างไกลกัน นะคะ สัปดาห์ที่3ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคน คุณทั้งสองคนจะมีการกลับมาเคลียร์กันอย่างตรงไปตรงมาบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะแต่ก็ยังไม่หมดปัญหายังเคลียร์ไม่หมดเพราะจะมีปัญหาเรื่องคนรักเก่าของเขาหรือคนรักเก่าของคุณกลับมามีปัญหาในความสัมพันธ์นี้ด้วยคาราคาซังกับหลายบุคคลมาก เขาอาจจะบอกว่าอาจจะเป็นเพราะต้องกลับไปเคลียร์เรื่องเงินหรืออะไรต่างๆก็เลยทำให้ต้องเคลียร์กันสัปดาห์สุดท้ายความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไง มันจะเป็นการครุ่นคิดว่าจะเอายังไงดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะแต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้ก็คือต้องเรียกได้ว่ายังตัดกันไม่ขาดเนาะบางท่านคุยชาวราศีธนูลัคนาธนูพวกคุณจะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกันมาสมานฉันท์กันและสุดท้ายก็คือยังไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอเคประมาณนี้นะคะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะก็ เดือนมิถุนายนค่ะ